แปลไทยโดยเพจมังงะแสนรัก ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ พี่หนางเฉิง โรงแรมที่ฉันพักอยู่ห่างจากบริษัทไม่ไกลมาก ฉันขอติดรถให้พี่ไปส่งหน่อยได้ไหมคะ หืมเปลี่ยนด้วยจริงคนนี้ต้องการให้เฟยหนานเจิงไปส่งเธอที่โรงแรม คิดจะทำอะไรหรือว่า พี่หนานเจิง ฉันอยากได้ตัวพี่มานานแล้ว หืมไม่มีทาง ฉันต้องปกป้องปรมาจารย์ของเฟยหนานเจิงให้ได้ คุณชายเฟย คุณรับปากว่าจะไปส่งพวกเรากลับโรงเรียนไม่ใช่หรอคะ เด็กคนนี้ทำไมถึงเหมือนสัตว์ตัวน้อยที่กำลังปกป้องอาหารอยู่นะ <laughs> น่ารักจังเลย นี่เดี๋ยวสิ ถ้าฉันพูดแบบนี้ก็แสดงว่าฉันกลายเป็นอาหารแล้วเหรอเนี่ย พี่หนานเจิงดึกขนาดนี้แล้ว จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากจะรบกวนพี่สักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าฉันได้ยินมาว่าช่วงนี้ข้างบ้านเรามักมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ก็เลยกลัวนิดหน่อยนะคะ เจ็บปันลักคนนี้อีกแล้ว อย่ามาฟังเรื่องดีๆของฉันนะยะ คุณเฉิน ฉันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ไม่ค่อยคุ้นเคยสถานที่สักเท่าไหร่ พวกเธออยู่ตรงนี้คนก็ออกจะเยอะแยะ ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็อยากให้พี่หนานเจิงจัดการให้คนอื่นส่งรถมารับพวกเธอกลับไปดีไหม ความคิดนี้ไม่เลว ไม่เลวกับผีเลยล่ะ ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้คนนี้เจอผู้หญิงสวยเข้าหน่อย ก็หาทางหนีทีไล่ไม่เจอเลยหรือไง นี่คิดอยากจะอยู่กับเธอสองต่อสองหรือไงนะ ขอบคุณค่ะพี่หนานเจิง ฉันรู้อยู่แล้วว่าพี่ไม่มีทางใจร้ายกับฉันได้หรอกค่ะ คุณเหวิน งั้นช่วงนี้จะจัดหาคนรถให้ไปรับไปส่งเธอโดยเฉพาะก็แล้วกันนะ เธอรออีกแป๊บเดียวพวกเขาก็จะมาแล้วล่ะ ฮะ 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 พี่พี่หนานเจิงพูดว่าอะไรนะคะ ฉันบอกว่าฉันจะจัดหาคนขับรถของบริษัทให้ไปรับส่งเธอ เธอรอตรงนี้อีกแป๊บเดียว พวกเขาก็น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ แล้วยืนเซ่อทำไม ยังไม่รีบขึ้นรถอีก เอ๊ะ ขอบคุณค่ะประธานเฟย <laughs> ทำไมถึงเป็นแบบนี้ พี่หนานเจิงเลือกยีน่าเกลียดนั่นเหรอ อย่าปะลักหน้าตาย ฉันต้องแย่งพี่หนานเจิงกลับมาจากมือเธอให้ได้ แค่ได้ยินเหมือนด้วยจริงบอกว่าช่วงนี้เรียกรถแล้วมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาก จิตใต้สำนึกก็สั่งให้เอาคนคนหนึ่งขึ้นมาซะได้ หรือว่าเราจะมีใจให้เธอจริงๆกันนะ พระเจ้าเมื่อกี้เฟยหนานเจิงกวาดหน้าหวินรั่วซิงไปซะเรียบขนาดนั้น หายโกรธเป็นผิดทิ้งเลย แต่ว่าที่เขาทำแบบนี้เป็นเพราะเฉินจือฝานหรือว่า เพราะว่าฉันกันนะ จริงสิเฮตาเป็นด้าวันเนี้ยที่เธอสงสัยว่า firewall ของเวนรั่วจริงไม่ถูกต้อง ไม่กลัวความผิดเลยหรือไงนะ แปลกมาก เตาบอกว่า skin ของเวนรั่วจริงใช้ไม่ได้ เพราะมั่นใจในตัวเอง แต่ที่เฉินจงจินทำทำไมถึงคิดว่าเธอใช้ไม่ได้อีกล่ะ เหตุผลที่เธอสงสัยเวนรั่วจริงคืออะไรเหรอ เออ นี่มันด้วยอันดับแรกนับจากสุดท้ายในวิชาคอมพิวเตอร์ของพี่แล้ว คงไม่มีทางมองปัญญานี้ออก เออฉันยิ่งไม่สามารถเปิดเผยตัวตนของเต่าได้ งั้นก็หาเหตุผลมั่วๆไปก่อนก็แล้วกัน <laughs> คือว่าฉันก็แค่รู้สึกว่า firewall ของบริษัทคุณชายเฟยสุดยอดขนาดนั้น ถึงแม้ skin ของคุณเหวินจะโดดเด่น แต่ก็ไม่มีทางหาช่องโหว่ของระบบได้สำเร็จเร็วขนาดนั้นได้แน่ๆก็เท่านั้นเอง แค่นี้เหรอ <laughs> เสียแรงที่ฉันอุตส่าห์นึกว่าเธอฉลาดขึ้นมาบ้างแล้ว เอาความคาดหวังของฉันคืนมานะ แบ ยีเด็กขี้โกหก ตอนที่พูดโกหกทุกๆครั้งล้วนแต่มีท่าทางน่ารัก ฉลาดเฉลียวตลอดเลย คิดว่าเหตุผลเสียงเกรงจะทำให้ฉันเชื่อได้ลงเหรอ เออ คุณชายนายน้อยครับ ถึงหมาไล่หัวเสียแล้ว หมาไล่หัวเสีย เอาละงั้นพวกเราไปก่อนนะ bye bye ครับพี่ อืม คือว่าคุณหนูเจิน คุณเองก็ควรจะ ฮะ งั้นฉันไปก่อนนะ ขอบคุณไปตายเฟยค่ะ ฟุบ ไม่ต้องไป ฉันส่งเธอกลับบ้านเอง เฟยหนานเจิงวันนี้อบอุ่นกับฉันมาก ไม่เพียงแค่แอบสนับสนุนเรา แถมยังส่งเรากลับบ้านเองอีกด้วย ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแบบนี้ตลอดไปก็คงจะดี เฉินจงจิน เธออะไรมาคิดว่าเธอกับพวกเจินจิ๋วฝานจะสามารถหาช่องโหว่ของระบบได้ล่ะ ฮะ <laughs> คือว่าในหัวของพวกเรามีแค่โปรแกรม firewall ที่มันหาทางออกไม่เจอสักที เฟยหนานเจิ้งจู่ๆทำไมถึงถามเรื่องนี้ หรือว่าเขาเดาถูกว่าฉันคือเต่า เป็นไปไม่ได้ละมั้ง ช่วงนี้จะยิ่งท้าทายเขาขนาดนี้อยู่ด้วย ถ้าถูกจับได้ขึ้นมาล่ะ หรือว่าความอบอุ่นในวันนี้คือเรื่องหลอกลวงที่เขามาส่งเราจริงๆ คือต้องการคิดบัญชีหลังรู้เรื่องจริงนะ อืม เข้าใจแล้ว สวยแล้วรอบนี้เราตายแน่ เอ๊ะ ปล่อยผ่านไปแบบง่ายๆแบบนี้เลยจริงดิ หรือว่าเราจะเดาผิดจริงๆแล้วเขาไม่ได้เดาตัวตนของเราออก แค่ถามไปงั้นๆก็เท่านั้นเองหรือเปล่านะ คุณผู้ชาย คุณหนูเจิน เราถึงบ้านตระกูลเจินแล้วครับ คุณใจเฟย งั้นฉันไปก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกันที่บริษัทค่ะ อืม นั่นมันไม่ใช่รถของเทียนเทียนอาวหรอกเหรอ จริงสิ คืนนี้เฉินเทียนอาจจะต้องมาคืนเครื่องประดับ ถ้าหากว่าแสดงความรักหวานซึ้งกับเฟยหนานเจิงต่อหน้าเขาได้ เขาก็คงไม่มีทางสงสัยอีกแล้ว ไม่รู้ว่าคุณชายเฟยจะตอบรับคำขอของฉันได้หรือเปล่า คุณชายเฟยคะ หลังจากนี้อีกห้านาที ช่วยโทรมาฉันหน่อยจะได้หรือเปล่า อืม มันมันไม่มีอะไรค่ะ ลาก่อนนะคะคุณชายเฟย เมื่อกี้ฉันน่าจะจู่โจมเขามากเกินไป คำของโง่ไร้เหตุผลแบบนี้เฟยหนานเจิงจะรับปากได้ยังไงกันล่ะ น่าจะต้องไปขอร้องเทียนเทียนแล้วล่ะ นี่นายได้ยินหรือเปล่า เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไร เซียนเทียนอีกห้านาทีเธอช่วยโทรหาฉันหน่อยนะ ได้สิ รับประกันว่าภารกิจสำเร็จแน่ จางเทียนเทียน คุณผู้ติดต่อได้เปลี่ยนชื่อเป็นคุณชายเฟยเรียบร้อยแล้ว ตามที่ฉันคิดนะ คุณชายเฟยไม่มีทางชอบจงซินหรอก ถ้าไม่งั้นทำไมเขาเห็นเทียนเทียนอ่าวจีจงซินแล้ว ยังไม่ถามเหตุผลอะไรสักคำล่ะ ฮึ ยีเมียน้อยคนนี้เหมือนจะไม่ยอมคืนเครื่องประดับแฮะ ก็เลยยุให้รำตำไม่รวดต่อหน้าเฉินเทียนอ่าวอีกแล้ว น่าสมเพชจริงๆ เทียนอ่าวทำไมคุณถึงไปตีจงซินข้างนอกได้ฮะ ตะโกนอะไร เมื่อก่อนก็ใช่ว่าจะไม่เคยตีสักหน่อย ยังดีที่ขุนใจเฟยเอ็นดูจงซินเลยไม่ได้ซักไซไล่เรียงอะไร ไม่งั้นพวกเราทั้งบ้านคงไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน จริงสิ ขุนใจเฟยไม่ถาม เพราะว่าต้องการรักษาหน้าให้จงซิน ถ้าเกิดเขาไม่สนใจจงซินจริงๆ ทำไมถึงรับปากเซ็นสัญญาล่ะ มานาวีพูดถูก ไปจู เธอไม่ต้องคิดมากแล้ว แต่แต่ว่า ไม่คิดว่าคนที่ไม่มีปากไม่มีเสียงอย่างแม่ จะมีวันที่ปกป้องเราจากไปจู อย่างที่กันแน่กันเห็น เธอไม่ได้เจตนาหรือว่า เอ๊ะเอ๊ะจงซินกลับมาแล้ว วันนี้ไปมาหาสู่คุณชายเฟยเป็นยังไงบ้างเหนื่อยหรือเปล่าจ๊ะ วันนี้พ่อก็แค่มีอารมณ์ชั่ววูบไปครู่หนึ่งนะ พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน อย่าเกลียดพ่อเลยนะ จำไว้นะ ให้แกไปแก้ต่างคุณชายเฟยให้พ่อด้วยนะ รู้แล้วล่ะค่ะ <laughs> ใครเป็นครอบครัวเดียวกันกับแกกัน อุ๊ย ว้าย โทรศัพท์ของคุณชายเฟยนะ รับสิ รับสิ จำไว้ล่ะ แก้ต่างคุณชายเฟยให้พ่อด้วย โทรศัพท์ของเทียนเทียนครั้งนี้โทรมาทันเวลาพอดี ฮัลโหลที่รักคะ อะไรนะ คิดถึงฉันแล้วเหรอ ร้ายจริงๆ พวกเราเพิ่งจะแยกกันไม่ใช่เหรอคะ เรื่องในตอนกลางวันไม่ต้องใส่ใจหรอกนะคะ พ่อแค่ถูกคนมายั่วยุจนมีอารมณ์ชั่ววูบนะคะ อุ๊ย อยากจะจูบลา นี่มันน่าอายชะมัด เอาล่ะ เอาล่ะ รักคุณนะคะ จูบจูบ <laughs> ดีนะที่ฉันเตรียมพร้อมแต่แรก การแกล้งครั้งนี้ของฉัน แต่แกคงไม่มีทางสงสัยอีกแน่ จะว่าไปเซียนเทียนค่อยความร่วมมือดีจริง ฟังคำพูดหวานเล่นแบบนี้ไปตั้งเยอะ แต่กลับไม่พูดอะไรสักแอะเดียว เจินจงซิน อะไรกันเนี่ย นี่ไม่ใช่สายของเทียนเทียนเหรอ ทำไมคู่สายต้องเป็นเสียงของเฟยหนานเจิงได้ล่ะ เฟยหนานเจิง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีเครื่องหมายที่ฉันเมมให้เทียนเทียนนี่นะ หรือจะพูดอีกอย่าง คู่สายโทรศัพท์เป็นเฟยหนานเจิงตัวจริง ฮะ <laughs> ผู้หญิงคนนี้ตั้งใจฉันโทรหาไปห้านาทีให้หลัง เพราะต้องการจะพูดจาหวานเล่นกับฉันเนี่ยนะ แล้วยังจะมีจูบลอยนั่นอีก จริงๆเลย อยากจะเข้าใจจริงๆ ฉันคิดว่าฉันต้องการคำอธิบาย คลิก ตูดตูดตูด นี่กล้าวางสายใส่ฉันเหรอผู้หญิงคนนี้ ฉันจะกล้าไปละ เออทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ ไม่คิดว่าเฟยหนันจึงจะโทรมาหาฉันจริงๆชงซิน สายโทรศัพท์เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ยังมีสายอยู่เหรอ งั้นฉันนอนแล้วนะ งั้นคำพูดหวานเล่นที่พูดไปเมื่อกี้กับจูบลอยนั่นคงไม่ใช่ว่าอ้ายพรุ่งนี้ฉันจะอธิบายกับเขายังไงกันล่ะเนี่ย จงซิน จงซิน พ่อพูดกับเธออยู่นะ ได้ยินหรือเปล่า เออพ่อคะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้ฉันพูดว่าอีกสี่วัน พ่อจัดงานเลี้ยงวันเกิดครบรอบยี่สิบสองปีให้ ถึงเวลานั้นลูกอย่าลืมชวนคุณใจเฟยมาด้วยล่ะ ถ้าเกิดว่าเขาชอบลูกขนาดนี้ ยังไงก็ต้องรับปากแน่ๆ ฮะ แย่แล้ว